And welcome
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชม
this most perfect evening for a game of football.
เกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับ
Conditions are absolutely splendid,
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ครับคู่ระหว่าง
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
อาร์เซนอลครับ เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบ
Why wouldn't they?
กับไบรตันแอนด์โฮฟ อาร์เบียนครับ
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
วันนี้ก็ผมเอ็มพันโซนทำ หน้าที่ฝึกพากย์ บรรยายเกมในวันนี้ ครับ สำหรับนี้ก็ลง แข่งขันจริงครับตรงวันเสาร์ที่
Everybody's been attracted toward the stadium, talk of the town,
7 ธันวาคมครับเวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ
and the buses buses lined
ก็ถือว่าเป็นแมตช์
by coaches
Boxing Day เกมแรกครับของอาร์เซนอลครับ
carrying thousands of supporters here too.
ตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยนำเป็น จ่าฝูง
And all of it adds up to make it a terrific
พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ครับ 17 นัด 39 คะแนนครับ
atmosphere.
ไบรตันรั้งอันดับ 9 ครับ
I think will be quite
17 นัด 24 คะแนนครับ
the Emirates Stadium
สถิติแบบ Head to Head ครับ 5 เกมหลังสุดนะ
for this modernity, this
ครับ ของทั้ง 2 ทีมเจอกันเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
symbol of new Arsenal, the Arsenal
อาร์เซนอลชนะ ไป 3 ครั้ง
of the 21st century.
ครับแล้วก็เสมอ 2 โดยที่ไบรตันเนี่ยยังไม่ชนะอาร์เซนอลเลยครับช่วง 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับเดี๋ยวเรามารับชม line up กันครับของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมครับ ก็เริ่มกันจาก ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ
Does seem to be a 4-3-3.
อาร์เซนอลครับ
Yeah, the two wide players up front
4-2-1-3 โยเค เรส มาตินาลี ซาก้าครับ
make the system
3 แนวรุกมีเอเซ่ครับ
will succeed or fail.
ดีแคนไร ท์กับซิมิดี้เป็นแ
They'll be quite flexible in their
ดนกลางครับ
creative movement. They like to drift in
วันนี้แบ็กซ้ายเนี่ย ใช้เป็นคาราฟิโอลี่ครับ
towards their fixed and keep their width.
ทางฝั่งของไบร ตัน
And of course, they're also expected to track any runs from opposition fullbacks.
4-4-2 หน้าเป้าเป็นโรสเตอร์กับ แดนนี่เวลเบกครับซ้ายมิโตมะขวามิน
So they've got hard-working choice.
เต
But if they can gain a 1-1 advantage.
ตรงกลางนะมีมิดฟิลด์ holding อย่างคาร์ลอสบาเลบ้าด้วยครับ ครับโยเคเรสครับเพิ่งจะซัดลูกจุดโทษไปครับ ก็เรียกความมั่นใจในเกมที่เฉือนเอเวอร์ตันไป 1-0 มาครับเกมเริ่มครับเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ
So it's away we go then.
ชุดสีแดง เขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไป ขวามือของหน้าจอครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
ทางฝั่งไบรตันทีมเยือนมาใน ชุดส
I'm going to opt for the versatile Danny Welbeck.
ี ขาวสลับน้ำเงินครับซามูเอล
His preference, I'm sure, would be to play through the middle, to score as many as possible,
มานะครับ มิลเนอร์
and he'll be judged on that.
เวลเบก มาที่ลูสเตอร์พลิกแล้วยิงเลยอ้าว 1-0 ครับโอ้โห 2 นาทีแรกเท่านั้นเองครับไบรตันออกนำอาร์เซนอลไปก่อนครับ จากลูสเตอร์นาทีที่ 2เองครับ
Lovely goal.
โอ้โห
Perfect poise to set himself for the strike.
ผู้เล่นของอาร์เซนอลยังไม่โดนบอลเลยครับ แม้แต่คนเดียวนะครับ เวลเบก assist มาให้ลูสเตอร์แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหเดี๋ยวเร็วไปหน่อยครับสำหรับอาร์เซนอลครับ เดี๋ยวต้องดูว่าอาร์เซนอลจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วดูยิงคมด้วยครับมาลูสเตอร์ ดอนบอลกันอยู่ 3-4 คนครับไบรตัน แต่อาร์เซนอลยังไม่โดนบอลเลยครับ ครับนาทีที่ 3 ครับสกอร์ลงนาทีที่ 3 นะครับ
Good start.
กาเบ้มาที่ดิแคนไรส์
Calafiori.
คาราฟลีเปลี่ยนแกนมาทางขวาบ้างครับเบนไวท์
Field, change the point of attack.
ให้มาที่มาตินซูบิเมนดี้ครับ ต่อมาที่เอเซ่พลิกแล้วยิงเลยครับมาลูกนี้ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับดังมาทางซ้ายที่ซามูเอล ต่อที่คารุมิโตมะครับ มิโตมะไปไม่ได้ต้องคืนหลังก็มาดัง
And it's played forward.
เปิดมาก็ไม่ผ่านครับเอเซ่เก็บได้ ตัวสำรองอาร์เซนอลเนี่ยมี โอเดอร์การ์ดนะครับ
Eze.
กาเบรียล เชซุส
Across the field it goes.
ทรอสซา แล้วก็
Martinelli.
มาก่อนจังหวะนี้โยเคเรสพลิกแล้วยิงตั้งครับ ไม่ผ่านมือของเวอร์บาเกนครับ
Ever so
โอกาสครั้งแรกของอาร์เซนอล
That's a sparkling save.
ครับ นาทีที่ 9 จากวิกตอร์โยเคเรสซัดนอกกรอบลูกนี้
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ครับ ตัวสำรองอาร์เซนอลก็จะมีมิเกล เมริโนอีกหนึ่งตัวนะครับ
Martinelli.
มาที่เอเซ่
Eze.
สวยครับแหม่จ่ายติดครับ ดัง มาที่เวเบกรูสเตอร์ ให้มาที่มินเต
Arsenal are already chasing the game.
ต้องลองมิ นเตให้ดีนะครับตัวนี้นี่ตัวขับเคลื่อน
Long time to go. The only consolation at this stage is that they've got a lot of time on their side.
ตัวริมเส้นเลย ครับ เฟอร์ แมนโอ้โหเล่นต่อครับ
Claim a positive
น่าจะมีใบเหลืองย้อนหลังนะครับจังหวะ นี้นี่ครับหมายเลข
Yeah, that does look a foul.
41 ผู้ตัดสินวิ่งไปแล้วครับ
Referee's given a free kick. Just a talking to, I think.
แค่เตือนนะ ครับโอ้โหนี่ฟาวล์จังหวะแรกนี่ต้องโดนเหลืองนะครับแล้วมาเล่นมินเตต่ออีกครับโอ้โห
Yes, it is.
ดีแคนไรส์ครับถือว่าโชคดีนะครับสินนี่ไม่ให้ใบเหลืองแต่จังหวะแรก มิลเนอร์จะเปิดเข้ามาครับโค้งมาแล้วปัดทิ้งออกมาครับ ซิตี้เนี่ยตามหลังอาร์เซนอลอยู่2คะแนนนะครับอาร์เซนอล39ซิตี้37นะครับ ถือว่า พลาดไม่ได้นะครับอาร์เซนอลทั้งแมนซิตี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลย
Eze.
มาแล้วครับนัดนี้เป็นนัดที่18แล้วนะ ครับ
It's got away.
ปาดมาโยเคพลิกแล้วยิง ยังไม่ยิงยิงด้วยขวาลูกนี้ครับเฟอร์บาเกนเซฟครับเตะมุมของอาร์เซนอลครับ
Save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
โอโยเคเรสไม่ได้ยิงด้วยซ้ายจังหวะ แรกนะครับ ไปวนอี กรอบนึงเพื่อมายิงขวานะครับ จังหวะนี้เฟอร์บาเกนก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ super save เอาไว้ได้ครับ2เซฟสำคัญแล้วนะครับของทางฝั่งไบรตัน เตะมุมของดิแคนไรส์ครับจะเปิดเข้ามาครับ มีเอเซ่
Rice goes short.
มารับใกล้ๆดิแคนไรส์เปิดมาติดบล็อกครับอ้าวบอลมาเข้าทางบูคาโยซาก้า โอ้บูคาโยซาก้าเสียบอลแล้วเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ
Danger averted for now.
เตะทิ้งออกข้างครับเป็นอาร์เซนอลได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มไม่ได้ครับซาก้าล้ำหน้านะครับเมื่อสักครู่
Loose ball, who's going to get there?
มาครับเบนไวท์เจอกับเจมิเนอร์
Keeps everyone guessing.
เบนไวท์ให้มาที่บูคาโยซาก้าบูคาโยซาก้าพลิกมาดีแคนไรส์ยิงไกลหรือเปล่าโยเคเรสยิงเลยอ้าว ยิงไม่ตรงกรอบนะครับจังหวะนี้
Peter, I would say it was worth a try.
จังหวะของโยเคเรสเนี่ยรีบไปหน่อยนะครับ นี่ครับจับบอลแล้วยิงเลย ก็ยิงเร็วครับ ผู้เล่นของไบรตันเนี่ยเข้าไว ผ่านมาแล้ว20นาทีครับกำลังจะเข้าสู่ครึ่งทาง ของครึ่งเวลาแรกครับ
Joel Veltman.
ไบรตันทีมเยือนออกนำไปก่อน
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence To worse.
1-0 จากโรสเตอร์ตั้งแต่นาทีที่2นะ ครับ เวลเบกโอ้เวลเบกตอกส้นสวยครับลูสเตอร์
And
คาร์ลอสบาเลบา
the break because
คาร์ลอสบาเลบาโดนชนลูกนี้ดิแคนไรส์ใบเหลืองจนได้ครับโอ้โหฟาวหลายครั้งติดเลยครับรอบนี้ไม่พลาดนะครับ วันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับจังหวะที่สไลด์กลางสนามก่อนหน้านี้เมื่อต้นเกมนะครับ ถ้าเจ้าตัวโดนใบเหลืองแล้วมาฟาวจังหวะนี้อาจจะโดนแดงหรือเปล่า ผู้ตัดสินก็ตัดใจให้ใบเหลืองรอบนี้ครับ เวเบกเวเวนคาร์ลอสบาเลบายิงครับ ซัดด้วยซ้าย เข้ามือของดาบิดรายา
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
มาครับตั้งเกมกันใหม่อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลก็ยังครองเกมได้มากกว่านะครับครองบอลได้มากกว่าโอกาสยิงก็มากกว่านะครับ
With the crossfield ball.
แต่ว่าไปพลาดช่วงต้นเกมนั่นเองครับยัง
Now it's Martinelli.
ผู้เล่นนี่ยังไม่ได้เตรียมตัวกันเลยครับคาราฟิโอรี่ คาราฟิโอรี่ตัดเข้าในมา ยิงเองหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยกมาคาราฟิโอรี่ยิงเอาจังหวะซ้ำเรียบร้อยครับวิกตอร์โยเคเรสครับ นาที 26 ครับอาร์เซนอลตีเสมอ1-1ครับ โอ้โหจัดว่าดีครับลูกนี้ สำหรับคาราฟิโอรี่ครับ ตัดมาจากแบ็กซ้ายนะครับฝั่งซ้ายแล้วตัดเข้าใน
That's just pure clinical brilliance.
จังหวะสุดท้ายในไป จิ้ม
It's not so much the finish, but the way he read the situation.
บอลใส่แล้วเหมือนจะมีฉลับครับบอลไปเข้าทางโยเคเรสแบบ ไม่มีตัวประกบเลยนี่ครับจังหวะแอสซิสต์เข้ามานี่ครับของมาร์ติเนลลี่ นี่ครับจังหวะโอ้โหจังหวะคาราฟิโอลี่เนี่ยถึงบอลช้าฝ่าเบรบาเกนนะครับบอลเนี่ยไปโดนเบรบาเกนปัดออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวดูจังหวะลูกนี้อีกครั้งหนึ่งนี่ครับยกมาของมาร์ติเนลลี่ เนี่ยครับยังไม่โดนบอลเลยครับแต่เป็นจังหวะตะปบบอลของเฟอร์บาเกนครับมันไปเข้าทางของโยเคเลส ที่ยืนอยู่ข้างหน้าพอดีครับ ครับซ้อนกลับมาแล้วครับ1-1
And that has added a whole
ลูกเกมกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
Oh, look, Peter, there's a great ebb and flow to this clash.
มาเลยบ้า ต้องดูว่าไบรตัน เนี่ยจะ
It's above all expectations for me.
ไปยังไงต่อครับ รูปเกมโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ย
Looking for a decent ball in.
30 นาที แรกเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไบรตันแล้วครับฟรีคิกลูกนี้ของไบรตัน แล้วดีแคนไรส์ยังไงครับยังไง โอ้โหสินเตือนอีกแล้วครับ
Lightly, it is just
มีการเข้าบอลที่
Well, he's asking for trouble,
ชงชางหลายรอบแล้วนะครับดีแคนไรส์เกมนี้
to nibble away. I think the ref is
อีกครั้งหนึ่งน่าจะมีใบแดงนะครับนี่ครับโอ้โหทั้งผลักทั้งเตะครับ วันนี้มาแบบ hardcore มากครับดีแคนไรส์ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้มินเนอร์เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหไม่มีใครเลยครับไปยืนด้านหลังกันหมด มินเตโอ้โหมินเตไปเสียบอลครับอินคาเบ้อ้าวแย่งคืนมาได้แล้วลูสเตอร์โขกโอ้โห
Martinelli.
เป็นเลี่ยมซาลิบานะครับช่วยไว้ได้ ไปต่อครับอาร์เซนอลครับ
Hincapie.
สกอร์1-1ครับ
Calafiori.
ยังเสมอกันอยู่ ยกมาลูกนี้ก็ไม่ได้เปรียบครับ ซามูเอลถึงบอลก่อน ซามูเอล ให้มาที่ดัง ต่อมาที่เจมส์มิเนอร์
Miller.
ทางซ้ายนี่ว่างครับคารุมิโตมะ ก็ยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับสำหรับมิโตมะมิลเนอร์โดนชนลูกนี้ก็ได้ฟาวครับโอ้เป็นมิลเนอร์ฟาวครับ จังหวะสไลด์ลูกนี้ว่าบอลมันไปโดนขาเอเซ่แทน นี่ครับ โอ้ เอเซ่ถึงบอลก่อนครับ คือจังหวะประทะกันธรรมดานะครับ สิงก็เป่าให้อาร์เซนอลได้ เบนไว้ครับ เปิดยาวขึ้นมาครับคาร์ลอสบาเลบา ลุสเตอร์คืนมาที่ดัง ต่อมาที่เจมิสเนอร์
Dunk
ซ้ายนี่มีซามูเอลครับ
plays it forward.
คารุมิโตมะ
Mito
มิโตมะโดนลุม2ครับ
to win it back.
ซูมิดี้แย่งไปได้เอเซ่
Eze.
ถือกลับมา ซาลิบา ขวามีเบนไวท์ครับ
White.
ให้ต่อมาที่มาตินซูบิเมดี้ครับ
Plays it out to the wing.
หมาและคาราฟิโอรี่ คาราฟิโอรี่ถึงบอล แล้วกระชากหนีมินเตไป
Eze.
เอเซ่ได้บอลตอกส้นมา
Saka.
ซากา เอเซ่โดนแล้วครับฟรานเฮเก้เซฟ ไบตันได้ คืนมาที่มินเตต่อ
Forward it goes.
คาร์ลอส บาเลบา
Tries to get it forward quickly.
ยกมาลูก นี้เวเบก บอลมันไม่ถึงนะ ครับ
Not going to make any further progress.
ครึ่งแรกเหลือประมาณ3นาทีครับ สกอร์ยัง 1-1โอ้ยถ้าเสมอเกมนี้นี่ยุ่งเลยนะครับ
Saliba drives it forward.
เสมอเนี่ยจะมี40แต้มครับ แล้วถ้า
Hoists it forward.
ซิตี้ชนะเนี่ยก็จะมีแต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้ เสียเนี่ย
And it's played forward.
ซิตี้ดีกว่า3ลูกนะครับ แล้วครับเจมมิเนอร์
Brighton get it back again.
มิโตมะ อาร์เซนอลบวก20ครับ แล้วก็ซิตี้บวก 23มาลาซาก้า
Saka. It's got through to him.
แหมบอลมันไม่หลุดครับ มินเต ทด 2 นาทีนะครับครึ่งแรก
Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time.
ฟานเฮเกอร์ มิลเนอร์ไปกับบอลทางขวาว่างครับมินเต อุสินก็ให้เล่นต่ออีกจังหวะหนึ่งคาร์ลอสบาเลบ้าปาดมาด้านไหนเวลเบกเรียบร้อยมาโหยิงออกครับ แม่
First half.
โอ้โหแดนนี่เวลเบกครับ
So a very watchable game so far.
โอ้โหโอกาสทองครับแม่
Action on both ends and the teams level.
นาที สุดท้ายพอดีครับวินาทีสุดท้ายพอดีครับช่วงทดเจ็บครับ
So there was the first half.
นี่ครับโอกาสยิง4ครั้ง ครับของไบรตัน 3 เปอร์เซ็นต์ของบอลถือว่าใกล้เคียงกัน
For us neutrals, this is fantastic. If you're a fan on the right-hand side, it's unpleasant, and as for the managers,
ถือว่าครึ่ง แรกเนี่ย รูปเกมโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ
check your heart rate.
ก็ถือว่าออกมาสูสีอยู่ครับ
Well, the scoreline indicates a pretty Tight game, but there has been a lot of action in it,
แล้วครึ่งหลังครับ เป็นไบร ตันนะครับ
and it has been an exceptionally good watch.
เขี่ยลูกเล่นมันก่อนบ้าง
The score at half-time,
บอลอยู่ที่ลูสเตอร์แล้วเป็นเวลเบกแหม
1-1.
โอ้เสียดาย
Already into the second period.
ช่วง ท้ายครึ่งแรกของเวลเบกนะครับหลุดไปยิง 1-1 กับ ทางฝั่งรายาแต่ว่ายิงออกไปเองครับ เอเซ่
Eze
ยกมา แล้วโยเคเรสเนี่ย
goes long, looking for space out wide.
จะมีปัญหาเรื่องความฟิตแล้วก็ความไวครับ โยเคเรสเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ค่อยเร็วครับ แต่ว่าจบสกอร์ได้คม
Veltman tries to get it forward quickly.
ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ตัวริมเส้นตัวจ่ายบอลเนี่ยของอาร์เซนอลเนี่ย จ่ายบอล สม่ำเสมอแม่นยำสักแค่ไหนครับ
That's not the ball he wanted.
สมัยอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย
Oh, that just required a bit more oomph
ก็มีคนจ่าย ดีๆเยอะ ครับ
to reach its target.
เจ้าตัวก็ยิงประตูเยอะแต่ว่ามาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยตัวริมเส้นเนี่ยสามารถตัดเข้ามายิงได้ก็อาจจะมีการจ่ายที่น้อยลงครับ บอลพรีเมียร์ลีกสมัยนี้นี่ก็ ตัวริมเส้นเนี่ยก็จะตัดเข้าในยิงกันมาเยอะครับ
Milner.
เจมิเนอร์แล้วบาเรบ้าถึงจังหวะสุดท้ายเป็นบาเรบ้าได้ครับให้มาที่มินเต ไหลมาลูสเตอร์มีเวลเบกแต่ว่าจ่ายไม่ทันครับเอเซ่ คืนกลับมาที่เบนไวท์
Zubimendi.
วิลเลียมซาลิบาครับ
White.
ไปกันต่อครับอาร์เซนอล1ไบรตัน1ครับ
Switches it towards the other side.
ครึ่งหลังนี่เพิ่งเริ่มมา10นาที คาราฟิลี่ให้มาที่โยเคเรส
No doubt someone is being given special treatment here.
เอ เซ่
Well, his spell has been uncompromised because of his goal.
สวยครับไปแล้วครับ จังหวะนี้บุคโยซาก้าพลิก แล้ว
Treatment from him
ให้มาที่คาราฟิลี่ ด้านในมีอยู่ 3-4 ตัวเปิดติดเอเซ่พลิก
get a little tighter.
ขึ้นมาคาราฟิลี่ มาตินซูมิมินดี้ครับ แปะมาทางขวาครับเบนไวท์ด้านในมีมาตินาลี่แต่ว่าเอเซ่ถึงบอลแล้วยิงเลยครับแหม
That is lovely footwork.
บอลก็หลุดเสาออกไปไม่ตรงกรอบครับ
Not sure what happened
ฟานเบเกอร์
and I don't think he knew either.
ก็ออกอาการโวยเพื่อนเลยจังหวะนี้ปล่อยให้ยิงได้ยังไงครับคาร์ลอสบาเลบ้าครับประกบห่าง ยังคงเป็น1-1ครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับ ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมอยู่60นาทีผ่านไปแล้วครับ1ชั่วโมง เมนเต คืนมาครับเฟอร์แมนยกยาว
Goes direct to the front line.
มาแดนนี่เว ลเบก มงมาลูสเตอร์ยิงโอ้โหสุดท้ายนี่ซาลีบาอีกแล้วครับโอ้โห เกือบได้ซัดนะ
Accusatory stare there tells the whole story.
ครับสำหรับลูเตอร์แล้ว อาร์เซนอลมาแล้วครับ
Look, the game is
ครับหลุดแล้วครับวิกตอร์โยเคเรสยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับ ยิงแบบไม่จับเลยครับแล้วบอลออกหลังครับ คือโยเคเรสเนี่ยถ้าวิ่งต่อคือไม่ไหวนะครับเพราะว่า speed ต้นเนี่ยไม่ได้เร็วมาก นี่ครับคือต้องตัดใจยิงเลยครับถ้าเกิดว่าแต่งบอลหนึ่งจังหวะเนี่ยโดนฟานเบเก้แย่งกันได้แน่นอนครับ โอ้โหนี่ต้องสาประตูตัวนี้ครับเซฟอีกแล้วครับ แล้วเป็นเตะมุมครับดิแคนไรส์ ไรจะเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วเป็นโยเคเรสมงมา
Been levered clear.
มาตินซูเบเมดี้แถว2ยิงเลยครับ ไม่ได้
It's broken loose.
ซาก้า ซูเบเมดี้ ยิงอีกแล้วลูกนี้ super save อีกแล้วครับโอ้โหเฟอร์บาเกนครับ โอ้ยิงไงก็ไม่เข้าครับแม่
The keeper then a magnificent.
หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายช็อตแล้วครับนี่ครับพลิก แล้วช่องมันโล่งครับโอ้โหแล้วยิงเสียบเสาด้วยครับแต่ว่าเฟอร์บาเกนนี่พุ่งไปเซฟเอาไว้ได้ครับ ยัง1-1อยู่ครับ ดิแคนไรส์ เล่นสั้นๆกับเบนไวท์
And it's been taken short.
เบนไวท์มาที่ไรส์
Rice.
ตรงกลางมีซูมิดี้รออยู่เหมือนเดิมครับ แล้วไปเสียบอลไม่ฟาวด้วยเอาละครับแดนนี่เวเบกครับ 1-2 อาร์เซนอลมา3ตัวแล้ว
Himself. The outcome is running at the defence
แล้วทางซ้ายมีครับมิโตมะ ขาวรูมิโตมะ โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ
To hoof it away.
เป็นน่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบานะครับ โอ้โหช่วยไว้อีกแล้วครับ แล้วอาร์เซนอลสวนมาจังหวะนี้ดิแคนไรส์ มาที่คาราฟิโอลี่ครับ คาราฟิโอลี่คืนมาดิแคนไรส์ เปิดมาลูกนี้
Flank.
เบนไว้
Eze
สวยจังหวะนี้ไปเสียบอลครับ
muscular approach.
เอาละครับ
Forward it goes.
จังหวะนี้เตะอัดมาก็ไม่ดีครับ ดิแคนไรส์
Rice.
อินกาเบ้
Hincapié
ให้บอล มาที่คาราฟิโอรี่ครับ
goes looking. Calafiori goes to switch the play.
เปิด มาลูกนี้สวยครับไปต่อเป็นไว้โดนเล่นอีกแล้วครับแหม แต่ทางฝั่งอาร์เซนอลครับ ได้ ลูกตั้งแต่ฟรีคิกครับ ต่อมาฟาวใส่เป็นไว้
Mitoma gets his final warning.
นะครับตัวสำรองวอร์มแล้ว นะครับ
He knew he was taken on there, Peter, and special delivery from the ref.
โยเคเรสอุ้ย กระโดดยิงเลยลูกยกเท้าสูงด้วยครับจังหวะนี้ ดัง ฟานเฮเก้ ให้มาทางซ้ายมิโตมะ นะครับเจมส์มิเนอร์
Hoists it forward.
นะครับแม่นด้วยมินเตโอ้โหแตะยาวไปหน่อยครับ เอเซ่ ช้าแล้วเป็นลูสเตอร์อ้าวมีเวลเบกตัวสุดท้าย แต่ว่านี่ครับดิแคนไรส์ลงมาโอ้โห
Look, this can still go either way.
นี่ไรส์ ลงมาช่วยหลังเลย
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
คาราเฟลลี่ ครับ ให้คืนมาที่รายา15 นาทีสุดท้ายครับสกอร์ยัง1-1
Dunk does well to read it and intercepts.
ฝาครับจังหวะนี้ ล้ำหน้าของโยเคเรส
We have got changes here from both sides, in fact.
สเคลลี่ครับลงมาแทน
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
คาราเฟลลี่ครับ อาร์เซนอลเปลี่ยน
And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
จากแบ็กซ้ายก่อนเลยครับ กรูด้าลง มาแทนมินเต ครับตัวริมเส้นทางกลับขวา ไบรตันนี่เลือกเปลี่ยนตัวรุกนะฮะส่วนอาร์เซนอล
With the challenge, and he hands away a free kick.
เนี่ยเปลี่ยนตัว รับครับ แล้วเป็นเวลเบกฟาว น่าจะมี โอ้ไม่จริงๆก็ไม่ได้มีเป็นจังหวะบังเฉยๆนะครับ ผู้ตัดสินนี่เป่าให้อาร์เซนอลได้ครับ เจ้าตัวก็บอกไม่ได้ทำอะไรครับเวลเบก เปิดมา รายา
Keeper's got good distance on that.
บาเรบ้าโขกมา
Mitoma.
มีโตมาอ้าวมีโตมาไปจ่ายเสียครับซาก้าพลิกมาโอ้โห ซาก้านี่
Doesn't get the pass he's looking for.
อยู่ดีๆก็ใจกว้างเฉยเลยครับโอ้โห
Just bludgeoned away.
ดีดมาให้มาร์ติเนลลี่แล้วโดนเปลี่ยนออก
Couple of changes then in quick succession.
ไปเลยครับ ซา ก้า
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect.
ออกกับ ส่งโอเดกาดลงมานะครับแล้ว ก็
Couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so
อีกคนนึงเนี่ย น่าจะเป็น กาเบรียลเชซุสครับ
it's no surprise. Yeah, he's fouled him there.
เชซุสเนี่ยลงมาน่าจะแทนซาก้านะครับอ้าวใบเหลืองของบาเลบ้าครับ
It's a yellow card.
ส่วนเอเซ่เนี่ยออกนะครับ
Furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
โอเดกาดลงมาแทน ครับ ทางซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่อยู่นะครับ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ของอาร์เซนอลครับตรงกรอบเขตโทษด้านข้างพอดี เป็นดิแคนไรส์จะโยนเข้ามา เปิดมาแล้วโขกเลยครับโอ้โห super save ครับโอ้โหแล้วยิงซ้ำก็ไม่ได้ครับ โอ้นี่จังหวะ
Managed to miss it.
โขกจังหวะแรกของมาร์ตินาลี่ครับนี่ครับโอ้
A really costly miss.
โห take มา จากไหนก็ไม่รู้ครับ
Could have been their last chance to win it.
แล้วซ้ำดาบ2ของดิแคนไรส์ก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหยังไม่ได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลครับ10 นาทีสุดท้ายแล้วครับ ครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลเล่นได้ดีนะครับ โอกาสจบเนี่ยเยอะกว่าด้วยครับ
Milner.
แต่ว่าทางฝั่งของไบรตันก็ยังสู้อยู่ครับ
Welbeck.
ยังยันไว้ได้ครับ
He's left his man.
มาเป็นฐานะทีมเยือนด้วยเปิดมาลูกนี้ลูสเตอร์โขกโอ้โห
No.
แม่ เกือบไปครับอ้าวจังหวะนี้ตัดเกมได้เวลเบกลูสเตอร์หลุดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห2-1ครับคนดีคนเดิมรูสเตอร์ครับโอ้โห เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มงแล้วแต่ว่าติดเซฟไปแล้วครับและจังหวะปาบอลออกมาของราย่าปาไม่ดีครับ
Midfield to mess up.
โอ้โหปาไปติดเวลเบกแล้วแอสซิสต์จากเวลเบกอีกแล้วครับ
Breakaway and
เวลเบก2แอสซิสต์ครับลูเตอร์2ประตูครับ นี่ครับเป็นแอสซิสต์ของเวลเบก นี่ครับแทงทะลุช่องรู้เลยครับแล้วซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห เท้าซ้ายเท้าเดิมของลูสเตอร์ ให้ไบรตันออกนำไป2-1คือถ้าใครดูมาจนถึงนาทีที่80กว่าเนี่ย จะบอกว่าอาร์เซนอลอ่อนกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลบุกตลอดเลยมาโดนลูกสวนกลับอย่างเดียวเลยครับซึ่งมันก็เป็นไปได้ในเกมจริงครับเพราะว่าทีม อย่างทีมเยือนที่ อ่อนกว่าเนี่ยก็สามารถยิงประตูทีม
Themselves into the lead.
เก่งได้ครับ
This is well-deserved for me because they've shown real heart and spirit.
จังหวะ โต้กลับอะไร ประมาณนี้ครับ โอ้โห
It's there to win from here, or they
แล้วไบรตันนี่ทำได้ครับ
throw it away now.
แต่ว่าเวลายังเหลือครับ
Lobs it gently.
อ้าว โอ้โหสเคลี่
And he's got that one wrong.
กระโดดไม่ถึงครับ แล้วมิโตมะโดน
Arsenal,
เปลี่ยนออกครับ
simple task to find something sustained now and keep the pressure.
ส่ง กินด้าลงมาครับอีกอลงมาแทนซามูเอลด้วย นี่ครับโอกาสยิงอย่างที่เห็นเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยบุกทั้งเกมครับยิงได้มากกว่าถึง2เท่านะครับ แต่ว่าโดนลูกทีเด็ดของไบรตันสวนกลับครับ
And it's well.
แล้วมาอีกแล้วครับเวลเบก
Brighton disappointing in the end.
There, lack urgency.
ฟุตบอลมีแพ้มีชนะครับ ผลสกอร์ในเกมนี้ไม่ได้มีผลจริง
It's Martinelli.
ไม่มีผลต่อเกมจริงในวันที่ 27 นะครับ
Odegaard hits the
มาครับเบนไวท์ปาดเข้ามาด้านใน เอายิงเองครับ โอ้โห เพื่อนรอกัน 2 ตัวไม่จ่ายครับ เบนไวท์โอ้โห
Best goal, Peter. The keeper has just received an
ดูครับ นี่ครับทั้งโยเคเรส นี่ครับ กาเบรียลเชซุส โอ้โห ไม่จ่ายครับ โอ้โห โยเคเรสนี่แบบเอามือกุมหัวเลยครับ อยู่ใกล้ที่สุดครับ โอ้โห อยู่ดีเบนไวท์ก็อยากจะเป็นฮีโร่ครับแม่แล้วยังไงครับแถว 2 มีมาตินซูมิบินดี้สัตว์ลูกนี้ โอ้โห ติดเซฟเวอร์เบเกนอีกแล้วครับ คือถ้าวันนี้ไบรตันชนะเนี่ยเวอร์เบเกนน่าจะได้ Man of the Match นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเวอร์เบเกนหรือลูสเตอร์นะครับ เพราะว่าเล่นดีทั้งคู่ครับ นี่ครับเบ้
There will be 3 extra minutes.
ขึ้นมาครับทด3นาทีแล้วบอลยังขลุกขลิกหน้าประตูอยู่เลยครับ
Zubimendi.
อาร์เซนอลไม่รีบโยนมาแล้ว
Played forward.
จังหวะสุดท้ายเกรนด้าเก็บได้ แล้วเป็น
Goes looking.
อ้าวจังหวะนี้ครับเบนไวท์หลุดตำแหน่งไปแล้ว อย่างดีครับที่ช่วยกันตัดมาได้
Odegaard.
แล้วยังไงครับอาร์เซนอลผู้ตัดสินให้โอกาสอีกครั้ง อ้าว แล้วเป่าจบเกมไปเลยครับ
That is
โอ้โหอาร์เซนอลแพ้ครับให้กับ
full
นี่ครับอย่างที่ผมบอกเลยครับเฟอร์เบเกน Man of the Match นะฮะ โอ้นี้เซฟลูกยิงของอาร์เซนอลไปเยอะมากครับ
Your thoughts on today's game?
ก็สมควรได้รับรางวัลนี้ครับ
Never
1-2 ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้กับไบรตันไป อย่าง
early as they did seem to
เหลือจะเชื่อครับ แม่
on their mind whatever
บุกทั้งเกมเนี่ยว่าโดน
before they left that dressing room.
ลูกโต้กลับนี่ทีเด็ดเลย
The adjusting.
นี่ครับโอกาสยิง 12 ครั้งแล้วกรอบ 7 ครั้งครับ แล้ว 7 ครั้งที่ตรงกรอบเนี่ย
All we have time for.
โอ้โหแล้วไปติดเซฟให้กับไบรตันถึง 7 ครั้งเลยครับ โอ้โห ก็เรียบร้อยครับ เรตติ้งคือ 9.5 นะครับ โอเคก็คลิปนี้ครับ ก็ขอลาตัวไปลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ